ก็เกาะอันนี้ก็ได้หนูมีเสื้อแล้วลูก
อะไรตัว
เออ เออ นั่น
เออเดินกล้องแล้ว
มามาเลยลูก
ปี๊ด สวย
เออเก่ง เก่งไหนอ่ะ
กางเกงในรถคันนี้
นี่ bye bye ให้กล้องไหม bye bye ให้กล้องก่อน
บ๊ายบายให้กล้องก่อนลูกบ๊ายบายให้กล้องก่อน
เออ เออเก่งมาก
โป้ใหม่ดิยกโป้ดิ
อ่า ลงไปเลย
บอกว่าเยี่ยม
ได้
พรีเซนเตอร์ได้เลย
มาถึงปุ๊บคือเล่นเลยไม่เลิก
เออเอากางเกงในว่าหนูอยากจะเล่นน้ำได้อยู่เลย
เอออยากลงเล่นน้ำใช่ไหมรอก่อนรอใส่กางเกงก่อน
เออขาเตะไว้ขาไว้ ขาเตะไว้
เอาขาเอาขาว่ายดูลูกเอาขาว่ายเอาขาว่ายน้ำอย่างนี้เอาทำตัวลอยๆอย่างนี้ลูกทำตัวเบเบลูก
เออ ขาเตะไว้ ขาเตะ เตะน้ำขาต้องเตะน้ำลูก
เออเอาขาตัวเบเบเออ
เออ นั่นแหละแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ
มันไม่มีอะไรยากเลย นะอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ช่วยย่ามันใจใจดี
ขาน้ำขาอย่าอยู่นิ่ง
เออเอาขาตีลูกเออ
ซ้าย บนล่าง
เออ
ไม่ต้องกลัว ไม่มีไม่มีจม รับรอง โอ้ได้หลายคลิปเลย